สวัสดีครับ วันนี้อยู่ร้านถนอมโฟมครับ สี่แยกหนองปือ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ก็มาดู แผ่นยางนะครับ ส่งลงภาคใต้ครับ สุราษฎร์ สินค้าได้ สั่งมาครบหรือยังครับ ครับโอ้โหวันนี้ก็ น่าจะประมาณ 2 ตู้คอนเทนเนอร์ครับ เยอะพอสมควรครับสั่งไปรองพื้น แผ่นยางครับ มีอะไรก็ติดต่อที่ร้านถนอมโฟมครับสี่แยกหนองปือ มีทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นยางรองสั่งได้ครับ ราคาส่ง มีให้